นิวเอาไหมนิวจะเล่น นิวถ่ายวิดีโอ
และสารผิดด้านนะอาจารย์นิว
สั่นกล้องให้
กล้องไม่อยู่
กล้องสั่น
อาจารย์นิวสารไม่ถูก
มีสองเสียง stroke สอง stroke เสียงนี่แหละ
หย่อนยาน
ต้องให้มันมี
ถือ เดี๋ยวกล้องสั่นครับ
นั่นคือสมรรถภาพหย่อนยาน เล่นไปเรื่อยก็ง่วงดีแล้ว
ปรับให้มันรู้สึกว่าอันนี้ตรงกลาง อันนี้หมุดตรงข้างนี่นะ เนี่ยหมุดนี่นะ ปรับยืดหยุ่นหมุดตรงในข้างในนี่นะ
มันจะไม่เล่นบน
ไม่เราปรับเพราะว่าให้ bell ของเรามีเสียงเพราะที่สุด เอาหนึ่ง stroke เดียวแล้วก็คีมอ่ะเอาไปที่
มี H M S นี่แปลว่าอะไร
ที่ขีดมันจะมีขีดใน bell นะครับ ทุกคนหาขีดเส้นเส้นเส้นนะ เอาตัว M ไปอยู่นะขัน
อ๋อ อันนี้เป็น H
เอาตัว M ไปอยู่ตรงขีดมันเนี่ยปรับขีดปุ๊บแล้วก็ล็อก ล็อก
แล้วล็อกยังไง
ล็อกขันแล้วก็ล็อก
อันนี้คือ M
เนี่ยเล็ก
อันนี้คือ M ละ มันจะมี แล้วก็ล็อกข้างในเหรอครับ
ๆแล้วก็อันนี้ถ้าเกิดว่าเอาสั่งมีสอง stroke ก็ปรับตรงนี้ ปรับหมุนทั้งสองด้านนะ อันนี้มันแข็งไป แล้วก็คลายนิดนึงให้มันพอจะโดน เออเนี่ยได้ละแต่ถ้าเขาคลายเยอะเกินไปมันจะเป็นต้องเนี่ยไม่ได้ เยอะเกินไปก็แข็งตีไม่ออก
ของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน
ตีไม่ออก เอาตามน้ำหนักอันนี้สอง stroke ไม่ได้ ไม่ได้ อาจารย์ต้องหมุนให้มันมี stroke เดียว ลองปรับให้ของมันเนี่ยลองใช้ความสามารถ
ใส่แว่นกัน
ให้ bell ของเราเพราะที่สุด
แต่ฝั่งนี้ไม่มีเสียง
คิดดูแล้วผมปรับ66ขีด6ขีด
อ๋อนี่ไม่ได้
ตรงกลาง
ต้องครับต้อง S
ก็ขันออก
ต้อง S เอาออกให้สูงกว่า
หมุนคลายนิดนึงคลายนะ คลายแล้วก็เอา M ไปอยู่ตรงเส้น
M
ตัว M อยู่เส้น
มันต้องกลางเป๊ะๆใช่ไหมครับ
M คลายเสร็จแล้ว M เสร็จแล้วล็อก
ตรงนี้มันเป็นเหล็กที่ไปชนใช่ไหม
ล็อก
เป็น M เนี่ย
อันนี้มันอยู่ที่ S ค่ะ
ไหน
แล้ว S นี่คือมีหัวแล้วมัน soft ไปแล้วซาวมันเป็น color ไง
จริง M นี่คืออะไรนะคุณจิว
เออหมายความว่า S นี่ว่า
medium ครับ
ก็คือว่าเวลาไปจนอ่ะ เออของเขาเหมือนเว้ยแล้วเอาเป็นด้านเดียวเลยของผมมาแจ้งผมมีสามด้านมาเหมือนกัน
และ S เหรอครับ
คนละยี่ห้อ
S มัน soft เพราะว่ามันมี มันมี รูอ่ะ ทำให้มันเวลาตีมันก็จะ soft
M นี่เป็นสามเหลี่ยมก็จะ
Medium
H นี่ก็จะแหลมสุดใช่ไหมครับ
H คือ hard
Hard นี่ค่ะ H
อันนี้อาจจะไม่เหมือนกัน
แล้วก็ M แล้วก็ S
ตำแหน่งมันไม่
แต่คิดว่าอันเนี้ยต้องหมุนให้มันไปเจอ M ด้วย
ใช่
มันดีถ้ามันไม่ได้ใช้นิ้วหมุนก็ได้ ให้มันสองด้านเหมือนกัน เนี่ยอันนี้มันก็สวิงเร็วเกินไปถ้าสวิงเร็วเกินไปก็ล็อก ไม่ให้มันเพราะเวลาระดับเวลาสตาร์ทปุ๊บมัน
อันนี้คือ medium
ตรงไหนนะครับไม่ได้
ต้องเป็นเลย
อันนี้ครับปรับไม่ให้มันสั่นเร็ว
อันนี้คือสองด้านเลยครับได้ยินไขควงต่อนะ
Medium เสร็จปุ๊บผมจะเปลี่ยนเป็น soft
เซ็ตได้แล้วก็
ฮะ แป๊บนึงครับ
โยนข้ามกล้องมาเมื่อกี้อีก
อยู่ได้
Soft ลงจริงเลย
เสียงมันต่างกันยังไง
จิว demonstrate ครับ
ให้มันกึกกึกเนี่ย
แต่ว่า
มันจะต่างเวลาฟังใหญ่ๆมันจะต่าง
อันนี้ soft อันนั้น hard เหรอ
อ๋อหรือว่า
เนี่ยเหรอ
หมุนทำไมด้วย
นั่นแหละ เปลี่ยนเป็น รอบนี้เปลี่ยนเป็น hard
ข้างในอันนี้ข้างในนี่ได้แล้วครับ
ได้แล้วเนาะอันนี้
แต่นี้เราจะสมมติว่าเราจะลองฟังเสียง H
อ่ะลองฟัง
แล้วก็จัดอันนี้มา
มันจะต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าอาจารย์บอกว่าเอา
แต่ S ทุกอันมันจะมีรูหมดเลย
เนี่ยถ้า S มันเนี่ย รูมีรูให้มัน ยางมันจะบางลงถ้า S นะ ถ้า S ยางมันจะบางลง
อันนี้คือ เกี่ยวอยู่ที่น็อตเนาะแล้วก็เราหมุนอันนี้เอง อ๋อ
คือเอา S ตีกับ
แล้วเรารู้ว่าแล้วก็หมุนไปที่ S
เสียงเบาเสียงเบา
เอา S ตี
อันนี้ S
แล้วก็ล็อก
อ๋อนี่คือหมุนอันนี้คือ จะผ่อนจะคลาย
ดูดิ H มันไม่ได้อยู่ของเขาอยู่ของ
อันนี้ H
อาจารย์ S ยางมันจะบางนิดนึงทำให้มันแหลมมันจะมีวงกลม S ยางมันจะมี ถ้านี่ยางมันจะหนา นี่ยางมันจะบาง
อันนี้คือ H ครับอันนี้ H แล้วก็อันนี้คือ M ต้องคอย adjust
มันขันได้แต่มันอยู่ในเพลทเดียวกัน
ทุกคน
ว่าอะไรคือตักตักคือ
ไม่ M
แต่ว่าอย่าให้มัน
ไม่ใช่แหลมไม่ได้ใส่ใช่ไหมผมนิดนึง
หลักการคือมวยอยู่เฉยๆถ้าเกิดมันแล้วก็ลงไป
อันนี้ S
แต่ว่าอย่าให้มัน
S นี่คือ soft ไปเลยก็
หาสมดุลใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นเหมือน brilliant ถ้า H ก็จะแหลมแล้วก็ค่อยลง อันนี้เราเอาไว้ M
สมมติว่าบางทีมันเหลือ
แล้วยัง คนได้เสียงแบลที่ตัวเองต้องการแล้วยัง
เพราะว่ามันเล็กด้วย
อันนั้นเราทดลองว่าเราจะ
อาจารย์ปีเตอร์จับผิดนะอาจารย์ปีเตอร์จับแบลผิด
เราเปลี่ยนเป็น hard
เล่นก็เป็น hard
อย่าจูผมอาจารย์ปีเตอร์จับแบลจับแบล
คนละรุ่นคนละรุ่นแน่นอน
สวยหวาน
อันนี้เสียงเพราะเลย เห็นไหมมันจะสั่งได้ถ้าเราทำได้ว่ามันจะสั่งได้ ถ้าจูนมาดีมันกระปุก เพราะนั้นชั่วโมงแรกให้เขาจูนให้ของมัน
ของอาจารย์ปีเตอร์ดู make sense สุดแล้วครับ คือแบบมีรูนิดหน่อยแล้ว
ถ้าเขย่าได้ยิ่งดี เขย่าได้หลาย stroke
อันนี้ hard
ยากไหมไม่ยากเนาะ สนุกไหม
อันนี้มันเป็นกระน่องกระน่อง
สนุกไหม
ไม่ได้ถ้าเกิดสมมติว่าเราขยับแล้วมันไม่ไปเพราะเรา
ได้ว่าข้อมือผิด
อ๋อ
เราทำข้อมือที่แบบ ต้อง stroke ก่อนแล้วถึงจะหมุน stroke ก่อน stroke
อันนี้มันคืนมานี่คือไงสมมติมันสองจังหวะ
สองจังหวะแต่ว่าคืนมาต้องห้ามมีเสียงนะ
อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ได้
อย่างนี้ได้อยู่
ต้องหมุนข้อมือหรือเปล่าพี่แก
มีบัตร
แต่ว่าอันนี้ต้องติดข้างบนกาดติดกาดนะ
อะไรนะครับ
ไอ้มันขยับซ้อนก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ต้องไปหมุนตรงนี้ข้อมัน
เดี๋ยวอีบัตโต้
too loose
ชนะเลิศ อ่ะคราวนี้ทุกคนปรับแบลของตัวเองได้แล้วนะ
นะผมพร้อมถ่ายวิดีโอแล้วครับ
วันนี้เราจะร้องเพลงอะไรดีเอาเพลงง่ายๆเพลงเด็กๆเอา Silent Night ไหมเล่นเป็นคอร์ด Silent
ตามโน้ตเลย
ตามคอร์ดเล่นเป็นคอร์ดเฉยๆซานี่คอร์ดโดมิโซนะโดมิโซโดเราเล่นลองเล่นคอร์ดแรกเล่นคอร์ดซีสิใครเล่นคอร์ดซีโดมิโซโดนะ
สมมติตัวซ้ำนะครับถ้าตัวซ้ำ
ไม่เป็นไรซ้ำก็ซ้ำ
ซ้ำ